สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมเอา บรรยากาศลุ้นรางวัลกันครับผมบ่ว่าจะเป็น รางวัลที่1ครับพี่น้องเนาะครับผมหรือว่าเลขท้าย2ตัว เลขหมุนครับผมครับ ไปรับชมรับฟังบรรยากาศพร้อมๆกันกับเก่ามาเชียร์ครับผม เอามื้อนี้เก่ามาเชียร์กับ ขอกราบขอบพระคุณบ่ว่าจะเป็นปู่และก็ FC ทุกๆท่านเด้อครับผมรวมไปถึงเซียนครับผมที่ เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ครับผมส่งต่อพี่น้อง FC แล้วก็ พี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ครับผมครับ วันนี้ขอให้โชคดีเด้อครับผมเอาครับพี่น้องเนาะ ไปลุ้นรางวัลพร้อมๆกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับผม เลขหมุนหน้าหมุนหลังออกไปแล้วครบแล้วครับผมบัดนี้ หมุนหน้าครั้งที่1740ครั้งที่2 512นี่ครับผม เลขท้ายกับ308 703มา ลุ้นรางวัลเลขท้ายนำกันครับ เลขท้าย2ตัว เลขที่ออกครับผม
58ที่หลี
58อีหลีครับพี่น้อง
เลขล็อก
ว้าเลข ล่างออก58
เลขล็อกล่าง58ออกตรงๆ
โอ้ หาไม้ดีน้ำเชี่ยเนาะ
5มาจริงๆค่ะ
เลขลอกล่างน้ำเชี่ยครับผม
ที่น้ำเชี่ยลง
58
อันว่าหัน
ป้าดถั่ว
เต็มเต็ม ให้หลัก
58ครับผม เอาครับพี่น้องครับผม เลขล่างออก58ครับพี่น้องเนาะครับเลขล็อกน้ำเชี่ยกับเขาเด้อครับผมครับรู้สึกว่ามีหลายเส้นหลายอาจารย์อยู่ครับผม5885ครับเอามาลุ้นรางวัลเลข บนกันครับผม ลุ้นรางวัล เลขบนกัน
6 6
646 646
โอ้6 4 6
โอ้6ตามงวดว่างหันมาออกงวดนี้646 646
6 4 6เอาเขาสูตรน้ำเชี่ยวิ่ง6เข่าอีก
เอา แมน6มา6มาทั้งบนทั้งล่างเลยเอ้ยมา2ตัวเลยทั้งหลักร้อย หลักหน่วย โอ้เลขหาบครับพี่น้องเนาะ646 646ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมของเก่ามาเชียร์ได้ครับผมบัดนี้
ค่ะ
พ่อภูทอกวันหวยออกครับผม
เข้าอีกแล้วค่ะ
แมนหลังจากเพิ่นหลุดน่าจะ2งวดน้ำเชียร์เนาะ
อืม
งวดนี้เขาได้ครับผมแต่ว่าพอตัดให้บ่หมดครับผม
อืม
เพิ่นฝันว่ารถปิกอัพถอยมาชนกกใหม่ ครับ641ครับพี่น้องเนาะตัดเลนจริงๆจะได้3ตัว614164ครับผมถือว่าพอเขาได้ครับผม
อืม
พ่อภูทอกครับ ช่วงนี้เลขฝันหลายอาจารย์ที่เขามาเชียร์นำเสนอนี่เขาดี พ่อใจเด็ดครับพี่น้องเนาะ
อืม
จำได้เบิ่งบ่ครับผมเพิ่นว่า ปีงเกาะขาเพิ่น ที่เก่ามาเชียร์ลงไปหมู่บ้านนี่ครับผม
ค่ะ
8558นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ คิดว่าจะเป็นเลขบนล่ะครับพี่น้องเนาะเพิ่นว่า ซื้อเลข 825 แม่น
โอ้ที่พ่อเพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี่ตัวนี้ ป๊าด
เพิ่นว่าฝันย่ำใดออกย่ำนั้น เพิ่นก็เลยมองเป็นเลขบนครับผม85
อืม บ่เลขฝันมันไปได้ทุกอย่างหั่นล่ะเนาะเฒ่า
แม่น วันนี้น้องกรนะครับผมที่น้ำเชี่ยนำเสนอ
อืม
ครับพอดีน้องไล่มาว่า ฝันล่าสุดนี่ครับผม มีผู้ชายบอกเลขชุดนี้บ่เขาแต่ว่า ไปเขาเลขโทรศัพท์หายได้ครับผม นี่ครับพี่น้องเนาะ
อืม
โทรศัพท์น้องกรจะเป็น249หรือว่า246นี่ครับผม น้ำเชี่ยว่ายังก่อน
เฒ่า
ฮะ
ข่อยว่าแคปไว้ก็นะนี่ เอา
ที่น้ำเชี่ยลงเลขล็อกล่างเนี่ยบ่
แม่น
อย่าซื้อ5ดับล่าง เอาโอ้เอาเป็นประกันเลยพ่อ โอ้มาเต็มๆเลยครับผม
ป๊าดแม่นหยังล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียลงตัวนี้ค่ะ
อ๋ออยู่ในล็อกล่างกันปะ
แม่น
พี่น้องซี่เขาไปอ่านได้ได้ครับผม
ข่อยลงมื้อเช้านี่
<laughs> ครับโอ้หามาอีหลีเนาะ
ค่ะ
หาดับล่างเพิ่น
น้ำเชี่ยว่าแล้วว่าเลขบ่ทันออกอย่าฟ้าวเว้า
อย่าซื้อ5ดับล่าง
ค่ะ
เอาคอเป็นประกัน
แต่ว่าเพิ่นคอมเมนต์หนังสือก็สนุกอยู่เดะเฒ่า
ครับ
ดีกว่าเพิ่นนั่น แบบ
<laughs>
อันเว้าแบบนั้นเนาะหม้องคือจั่งที่
โอ้เพิ่นมั่นใจครับ
อืม ก็ม่วนดีคือกันค่ะ
เอา ตามกันต่อได้ครับผม
ค่ะ
ก็มาเชียร์เลขฝันกัน หลายเซียนกันเขาอยู่
ค่ะแต่ว่าก็มาเชียร์ช่องก็มาเชียร์46หลายกว่าน้ำเชียร์อีก
46 หลายได้ครับผม
น้ำเชียร์45อยู่อ้น58เนาะเฒ่า
ปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะหลังจากงวดว่าหันเพิ่นผ้าเขา3ตัว3ตัวโต๊ด
อืม
ครับ งวดนี้เพิ่นเขา46ได้ครับผมนี่
อืม
ตรงๆเลยนี่ เสียดายว่าหลักร้อยเพิ่นบ่มี6ครับผม แต่ว่าที่น่าเสียดายคือว่าเพิ่นดับบนราง8น่ะเอาบ่อยู่ครับผมงวดนี้ ครับ หลายท่านก็พยายามมองแตเลขบนนะครับผมว่า8น่าจะไปหลักร้อยครับ
นี่ปูให้ปูเบิ่งแหน่
นี่ครับผม
<laughs>
หา8นี่อยู่น้ำเชี่ยหลายครับผมลองน้ำเชี่ย
ค่ะ
ครับก็มาเชี่ยจะมี46ครับ ปาด5ไม่มาล่างจริง
<laughs>
ส่วนเลขดับนี่นะครับผมมาสรุปให้เบิ่ง นี่พี่น้องอยากได้บ่ครับผมดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยดับทุกหลักนี่ครับผมของปูนี่
อืม
สุดยอดได้ครับผม แต่ว่า8เป็น W แค่ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะที่ตัวสำคัญเลย เอา นี่แหละครับผม ผลงานของปู เลขบนเข้า46ปูอารมณ์ดีสูตรนี้เดินดีนะครับผมสูตรที่หนึ่ง
แม่นอยู่เขาอีกแล้ว
นี่ครับผม สูตรนี้เดินดี
ปูคือบ่เฮ็ดจังซี่
<laughs> นี่ครับผม
โอ้
ปูอารมณ์ดีสูตรที่หนึ่งครับผม
ตัวเลขวิ่งปูเขาดีเดิ
เข้าดีนี่สูตรนี้
ข่อยสรุปนำเจ้าข่อยเห็น
เลขดับเอาอยู่นะครับผมป
โอู้
เอาอยู่9ไม่มาล่าง1ไม่มาบน พ่อจากน้ำโสมนี่ครับพี่น้องเพิ่นมีหลักสิบแม่นๆจริงๆเพิ่นจะให้ซี่ตัวเดียวแหละครับผมเพิ่นแล้ว2มาเป็นหมู่ซื่อ
อืม อืม
ครับ
เพิ่นว่ามันเข้าหลายงวดแล้วเดิเฒ่า
แม่น เพราะว่า2นี่มันดับอยู่แล้วจริงๆจะเป็น 4ผู้ใหญ่ใจดีไม่ผิดหวังครับผม
อืม
ก็มาเชื่อเอาเหล็กตัดของปู3มาตัดออกครับผมให้หน่อยลงผู้ใหญ่ใจดีเข้า46นี่ครับผม
อืม
ตัดเลขดับออกอีก เหลืออยู่10คู่ครับพี่น้องเนาะ46บนตรงๆครับผม ครับ แล้วก็ นี่ครับผมที่มาของเลขเป็นยังคือได้6 2ตัวพอเส้นน้องค่ายที่ไหนได้
ป๊าด
เลขเบิ้ล6แล้วก็เลขตัวนี้ก็เขาอีหลีนะครับผมนี่
เก่งแท้ว่า
เมียน สูตรเพิ่นนี่สุดยอดอยู่
แต่ว่ามี FC เพิ่นว่า
เพิ่นได้นำ
เพิ่นได้นำ
เมียน
จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดค่ะ
ก็มาเชื่อเอาเลขเด่นของพอเส้นน้องค่ายกับผู้ใหญ่ใจดีมาวิ่นกันมาชนกันได้หาตัวนี่ครับพี่น้องเนาะ ก็เขา46คือเก่า ก็แปลกอยู่เด้เนาะเพิ่นได้6 2ตัว
อืม
นี่ครับผมนี่ชุดเดียวกันหมดเลยนี่46พ่อใจเด็ดเลขฝันเพิ่นเข่าเลขคำนวณเพิ่น เลขวิ่งบนเพิ่นหลุดแต่ว่าหลักร้อยเพิ่นเข่า6นะครับผมเข้าที่6ครับ อาจารย์สายบุญล่างเข้า85ครับพี่น้องเนาะ
โอ้เขาอยู่นี่
เลขแต้มเข้า3ครับเข้าตามเลขแต้มเพิ่นเลย
วิ่งเพิ่นเข้าพร้อม
เลขมีที่มา เซียนเขาใหญ่วิ่งบน4ครับผมครับมา 4แต่ว่าเพิ่นประกบ47ครับพี่น้องเนาะเลขออก46ครับผมแต้มเดียวแต่เสียดายอยู่
อืม พี่ประกาย
พี่ประกาย ไปหลักหน่วยครับผมหลัก10ล่างครับ
เขาอยู่เด้เฒ่า
เนี่ย แล้วก็ในส่วนของ
พ่อร้อง
พ่อร้องนี่เพิ่นว่าเพิ่นเอาเลขเทิงๆเด้อครับพี่น้องมี FC เพิ่นได้นำจังซี่ครับเดี๋ยวสิเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้องเนาะ ครับ เลขแถวบนเอามาวินกันครับผมเดี๋ยวกลับมาเชียร์สิพาพี่น้อง FC เบิ่ง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นหลุด
อืม
แม่น้ำอูน ฝันดีได้เนื้อสดซื้อ46ครับผมแต่ว่านี่เพิ่นให้ล่างขึ้นบนครับผมครับ
อืม
อาจารย์แกงระยองหลักหน่วยเข้าที่6ครับผมครับเพิ่นให้06สูตร9มาเชียร์ครับพี่น้องเนาะ ก็เข้าที่เลขเด่นเด้อครับผมคือ5กับ8ครับพี่น้องเนาะ58
เฒ่าข้อยว่ามี FC สิตามอีพ่อบ่ฮู้เพราะว่า อันเพิ่นรู้ต่อเนื่องกัน
เพิ่นหลุดต่อเนื่อง2งวดแล้วก็ งวดนี้ถ้าหลายท่านบ่ได้ตัดก็เสียดายอยู่ที่นี่ถ้าบ่ได้ซื้อนำ64นี่เนาะ
เพิ่นมั่นใจอีหลีเดะ
คล้ายๆกับเหมือนที่ว่าตอนที่เพิ่นบ่ตัดเลขกันทะเบียนรถน่ะ
แม่น
ครับ เอาพี่น้องเนาะจังใด
เลขฝันเนาะ
ก็ติดพอไว้คือเก่าได้อครับผมบ่ว่าจะแม่บ้านเข้าเพิ่นก็เฉียดไปคือกันเลขแม่บ้านเข้าแม่ความหวังหมู่บ้านเพิ่นให้49ครับผมครับ49มันกลับหัว
ค่ะ อืม
ครับตามกันต่อครับพี่น้องเอาครับพี่น้องครับผมครับเลขออก64658ครับผมโอ้58นี่ เลขยอดฮิตก็ออกจนได้เนาะครับพี่น้องเนาะครับผม แต่ว่า46ก็ถือว่า เก่ามาเชียร์ นำเสนอไปนี่ก็มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะครับบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าปู่ศรีสะเกษครับผม ครับหรือว่าเซียนหนองคายครับผมเลขเด่นของเพิ่นสุดยอดครับพี่น้องเนาะ อีกหลายๆเซียนก็เอามาสรุปให้พี่น้องซี่เบิ่งเป็นข้อมูลครับผม เลขพ่อจากน้ำโสมนี่ก็หลัก10บนตัวเดียว4ครับพี่น้องเนาะ ครับ ถือว่าเลขฝันพอผู้ถอกกลับมาเด้อครับผมถึงว่าเพิ่นจะบ่ได้ตัด46กระดามพี่น้องเนาะ เพิ่นใน641ครับผมครับแล้วก็ พ่อใจเด็ด เลขฝันเพิ่นกะคักอีหลีครับพี่น้องเนาะลงไปเมื่อวานนี่ ครับ5885ปีงกอขาต้องออกตัวนี้อีหลีครับผมสุดยอดครับพี่น้องเนาะเอา งวดหน้าครับพี่น้องครับ มาลุยกันต่อครับผม1 ตุลาคม68ก็ติดไว้เด้อครับผมเมื่อวานแนวทางจากเก่ามาเชียร์หรือว่าน้ำเชียร์ครับผมทางน้ำเชียร์ก็ถือว่า แนวทางตัวเลขแม่นครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขล็อกแม่นๆครับผมหรือว่า อีกหลายอาจารย์ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาสรุปให้เป็น ข้อมูลให้กับพี่น้อง FC เด้อครับผมตามกันต่อสู่กันต่อครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ